เวลาทำการทำงานก็ดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกพยายามทิ้งนึกลมหายใจเข้าใจออกไว้เสมอแต่ว่าถ้างานนั้นไม่เหมาะสมกับการใช้ลมหายใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้หญ้าหรือเราก็ใจจับไว้เฉพาะเวลาที่เราได้หญ้ามือเราถือจอบจอบเราฟันดินหรือเราถากหญ้าจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการทรงสมาธิ